สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องสู่ผู้สู่คน สวัสดีตอนสายๆกับแดดออกแล้วเนาะค่ะพี่น้องเนาะ บรรยากาศมื้อนี้ยายติ๊กก็มาอยู่ที่ร้อยเอ็ด อยู่แถวๆอำเภอธวัชบุรีนะคะพี่น้องจ๋า เห็นบรรยากาศดี เห็นอันเพิ่นมีคลองน้ำ พ่อใหญ่อ๋อยอยากล้างรถค่ะพี่น้อง <laughs> นี่ไง นี่แม่ค่ะพี่น้อง เพิ่นเฮ็ดอันนาปัง ดูเลยค่ะทุกคน มันมีคลองน้ำ โอ้ย ตาเล่นดีขนาดเลย อยากโดดตูมลงเลยเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> โดดตามลงคือจั่งสมัยตอนเป็นเด็กอะเนาะ สมัยตะกี้อันบ้านหมู่ยายติ๊กเนาะ สมัยตอน โอ้ย ยังเป็นยุค 90 อยู่เนาะค่ะพี่น้อง แบบว่าโทรศัพท์บ่ทันมีใช้ดอก สมัยตะกี้ยามสงกรานต์ มีนาเมษามันก็จะร้อนเนาะ สมัยตะกี้ ถ้าช่วงสงกรานต์บ้านหมู่ยายติ๊กนี่ก็สิไปเที่ยวโกสุมเด้ค่ะพี่น้อง ไปเล่นทางโกสุม ทางฝั่งซี ทางบุงลิงจั่งซี้นะ นี่ล่ะ หมู่ยายติ๊กก็เคยไปเล่นคลองน้ำอยู่ทางอันฝั่งซีโกสุมเด้ค่ะพี่น้อง เล่นม่วนม่วนได้เห็นน้ำจั่งซี้ <laughs> บัดนี้เพิ่นเฮ็ดนาปังค่ะพี่น้อง แถวนี้ แถวอำเภอธวัชบุรี จังหวัดร้อยเอ็ดนะคะทุกคน พอดีหมู่ยายติ๊กมาส่งงานให้ลูกค้า เอาแมคโครนั่นแหละค่ะพี่น้อง กับพวกอุปกรณ์ช่างนิดหน่อย พวกเหล็กนั่งร้านประมาณซี้ล่ะ เอามาลงบ้านลูกค้าค่ะพี่น้อง บ้านเพิ่นอยู่ธวัชบุรีเนาะ <coughs> บัดตานี้ลงเสร็จเรียบร้อยแล้ว พ่อใหญ่อ๋อยเลยว่าอยากล้างรถ รถข่อยม่วนโอกโลกอยู่เพิ่นว่า เพราะว่ามื้อที่เอายางไปอะ เอายางจากเชียงยืนไปลงนครสวรรค์ ฝนตกตลอดเส้นทางเลยค่ะพี่น้อง อันทางพุ้นแหม ขึ้นเขาอันภักดีชุมพลน่ะ ตกไปเลยจนฮอดนครสวรรค์ ตกเบิดมื้อเบิดคืน บัดทางบ้านเจ้าของล่ะบ่ตกพี่น้อง เหลือใจเนาะ บัดตกบ้านเพิ่นตกคัก ตกเป็นน้ำเป็นตอนขี้เห็นล่ะพี่น้อง บัดนี้รถมันก็เลย อัน แบบว่าขี้ตมมันอิหยังกระเด็น เบิ่งแหน่ติล่ะ เบิ่งแหน่ เห็นเก่าๆจั่งซี้ พ่อใหญ่อ๋อยลาวก็ดูแลดีอยู่ดอกค่ะพี่น้อง นี่ อันเห็นน้ำ พากันเห็นน้ำ เพิ่นมีคลองน้ำเนาะ พ่อใหญ่อ๋อยว่าเพิ่นแพงบ่น้อว่าซั่นว่า ข้อยเลยว่า เอา เพิ่นสิแพงเฮ็ดหยัง <laughs> เพิ่นปล่อยมาให้คนใช้น้ำ เพราะว่าทางนี้พี่น้องเพิ่นเฮ็ดนาปังแม่นบ่ เพิ่นก็เลยปล่อยน้ำมาให้ตัวนี้ซั้นดอกว่า เฮาก็ไปล้างรถแล้ว มันสิเป็นหยังซั้นดอก ก็เลยหาหม่องจอดพี่น้อง หม่องจอดดีดี บรรยากาศร่มรื่น พู้นฟังเสียงนกเสียงกาค่ะพี่น้อง บัดนี้เบิ่งข้าวนาปังเพิ่นงามงาม เบิ่งแหน่ เขียวเอเหล่งามคักพี่น้องค่ะ อันนั้นก็เป็นมีบ้านเล็กๆ อยู่ริมสระพี่น้อง บรรยากาศดีแท้ๆ <laughs> โอ้ เป็นตาอยู่เนาะค่ะพี่น้องเนาะ บัดนี้ก็เฮ็ดมุงออกมา ลาดปูนไปจักหน่อย เฮ็ดเป็นครัว แบบครัวแบบทุ่ง ลูกทุ่งลูกทุ่งแหม <laughs> นี่ค่ะพี่น้อง จักแม่นนาผู้ใด จักแม่นนาไผ บ้านไผดอกพี่น้อง ยายติ๊กอัน มาแวะล้างรถก็เลยถ่ายเห็นข้าวเพิ่นงาม เบิ่งแหน่ ตาเหลือใจเนาะ เอ้ย สะออนแท้ เอ้ย มางามแท้พี่น้องค่ะ บ้านหมู่ยายติ๊กเฮ็ดแต่นาปีนะคะพี่น้อง บ่มีนาปัง เพราะว่าบ้านบ่ได้ติดคลองติดซีคือเพิ่นเนาะ อันนี้บ้านเพิ่นน่ะมีคลอง มีคลองมีซีเด้นี่นะ เบิ่งแหน่ เอ้ย น้ำแม่ไหลรัวๆอยู่ เป็นตาเล่นดีเนาะพี่น้อง <laughs> แต่สมัยอันเป็นเด็กน้อย แต่สมัยเป็นสาวน้อยๆ ไปเล่นอยู่โกสุม อยู่บุง อยู่บุง แล้วก็อยู่คลอง อยู่ซีน่ะ โดดตูม โดดตูมลงไปม่วนม่วน บัดนี้โดดลงไปมันก็ปล่อยมันไหลไปเลยเนาะ นี่เนาะ ปล่อยให้ไหลไปนำน้ำ โอ้ย ธรรมชาติบ้านนอกบ้านนา ธรรมชาติสรรสร้าง <laughs> บัดนี้ยามเขาแลงมันเสียงเขียด เสียงนก เสียงกบ เสียงเขียด เสียงเขียดจะนาฮ้องเด้บัดนี้ ได้บรรยากาศขนาดเด้นี่ ทางไปทางนี้ก็มีบ้านคนเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เพิ่นก็สิเที่ยวทาง เพิ่นเฮ็ดนาปังเขียวไปหมดเลยพี่น้อง เขียว ฝั่งทางพุ้นก็เขียว พุ้น อุ้ย นกกระยาง นกหมูขายาวๆ พุ้น อยู่ฝั่งพุ้นพี่น้อง พุ้นพ่อใหญ่อ้อย ลาวหิ้วกระคุข้าม อันตักเอาน้ำมาล้าง ล้างรถ เพราะว่ามันมนโพด ข้อยล้างจักหน่อยก่อนว่าซั่นว่า อันแบบว่าฝนมันรินหมดคืนเนาะ บัดนี้ยามเฮาแล่นไปแล้วขี้ดินขี้หยังมันกระเด็นใส่ มันหมองมันมน ลาวเลยสิล้างซะก่อนนะคะ พี่น้องจ๋า ยายติ๊กก็ซื้ออันนั้นมานำเด้ว่าหั่น ลาวจอดให้ยายติ๊กอยู่เซเว่น เจ้ากินอีกบ่กาแฟวะนะ <laughs> โอ้ย เจ้าสิให้ข้อยกินหยังดูแท้ซั่นดอก อันกินก่อนเข้าไปบ้านลูกค้าหม่องใดๆนี่แม่ซั่นดอกว่า <laughs> บัดนี้อันยายติ๊กก็เลยอันไปเซเว่นแล้วก็ไปจอดซื้อตำหมากแตง ซื้อตำหมากแตงกับไก่ย่างวิเชียรค่ะพี่น้อง ขึ้นรถมานำก็เลยถามว่ากินข้าวก่อนบ่ บ่ว่าซั่น ข้อยเห็นน้ำแล้วข้อยออนซอนว่าซั่น เพิ่นว่า ข้อยสิล้างรถ พี่น้อง ไปให้ลาวล้างรถก่อนเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ตอนนี้หมู่ยายติ๊กก็เดินทางมาถึงจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ ทุกคนค่ะ อยู่แถวๆอำเภอธวัชบุรี กับบรรยากาศท้องทุ่งนาค่ะพี่น้อง ก็เลยมาถ่ายให้พี่ให้น้องได้รับชม เอาคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้เนาะค่ะ ขอบคุณพี่น้องสู่ผู้สู่คนที่เข้ามาให้กำลังใจยายติ๊กกับตาอ๋อย พ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีจ้า